สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ เอจะใช้ไพ่ออราเคิลกับไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงให้ท่านนะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ออราเคิลค่ะ เรากำลังจะบอกคุณว่า คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมของทุกปี ตั้งแต่ 16 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหา สามารถใช้ดูได้ทั้งราศีกรกฎกับลัคนากรกฎค่ะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม มันมีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีเข้ามา ความเจ็บไข้ได้ป่วย มีดวงป่วย มีดวงไม่สบาย มีดวงป่วย มีดวงไม่สบายเข้ามา การทำงานหนักจะทำให้ท่านเนี่ยรวย ไพ่ใบนี้คือไพ่ success ไพ่ความสำเร็จ เป็นความสำเร็จที่ได้มาจากความพยายาม ความอดทน การทำงานหนัก success เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนเกิดมาก็คาบช้อนเงินช้อนทอง บางคนเกิดมาก็มาพร้อมกับความเฮง ความเฮง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เล่นหวยก็ถูกรางวัลใหญ่ แต่กรณีคุณเนี่ย คุณจะได้เงินมาจากความสามารถของตัวเอง ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ว่า คุณจะได้เงินมาจากความสามารถของตัวเองอ่ะ มันจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามานะ คุณจะได้รับ tenderness นะ คือ tenderness นี่คือ คุณจะได้รับความรัก คุณน่ะจะได้รับความรัก อาจจะเป็นการได้รับความรักจากแม่ ก็คือว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะได้รับความรักจาก คนรักจากแม่ คุณจะมีปัญหา คุณจะมีปัญหา กับผู้หญิงที่อายุมากกว่า มีดวงเกี่ยวกับเรื่อง คดีความ มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหาเรื่องคดีความ สัตว์เลี้ยงตาย แมวตาย สุนัขตาย สัตว์เลี้ยงจะเจ็บไข้ได้ป่วย คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างจังหวัด คุณจะมีความสุขเมื่อได้เดินทางไกล เขาเรียกว่าอยู่ในบ้าน เวลาอยู่ในบ้านเนี่ย มันเหงาเหงา มันเฉาเฉา เฉาเฉา เฉาเฉาเหงาเหงาเศร้าเศร้า แต่ออกนอกบ้านแล้วมีความสุข ออกนอกบ้านแล้วมีความสุขค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูก มีดวงจะตั้งครรภ์นะคะ มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ เทวทูตบอกว่าคุณมีดวงได้ลูกนะ คุณจะได้รับความอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ do more research การหาข้อมูล การค้นคว้า การทำรายงาน การทำ thesis การทำวิทยานิพนธ์ หรืออะไรก็ตามเนี่ย จะมีเรื่องของการเรียนเข้ามา การเรียนจะประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่วงกลมนะคะ ดูดวงให้ท่าน ได้พ่อมด2ใบเลย แสดงว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งมาก อโฟไดตี้ เทวทูต มาช่วย เทวทูตมาอุ้มลูกแพะ มาช่วยแพะ พรายน้ำ โอ้ 10เหรียญ ความรักที่สมหวัง ผู้หญิงขี่เต่า การตั้งครรภ์ มีปัญหาเรื่องคดีความ อันนี้เป็นนักโทษถูกขังในคุก แล้วพยายามจะแหกคุก การถือกำเนิด ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ มีโอกาสประมาณ 70-80% ที่จะตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์เด็กผู้ชายค่ะ ไหว้ พญาเต่าเรือน ท่านที่นับถือศาสนาพุทธ ลองไปอธิษฐานจิต ลองไปอธิษฐานจิต ไหว้พญาเต่าเรือน กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านที่ได้ไพ่กองเนี้ย คืออาจจะเคยทำแท้งมาก่อนเป็นไปได้เหมือนกันนะ ให้คุณอะไปไหว้พญาเต่าเรือน แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร คุณจะสมหวังในความรักค่ะ เพราะนี่เหมือนรูปนาคเกี้ยว แต่เป็น ปูเกี้ยว นี่คือรูป ปูเกี้ยว ปูมันเกี้ยวกันเนี่ย มันเอาหางเกี้ยวกัน เหมือน ให้คุณอะไปไหว้นาคเกี้ยว คนที่เลือกไพ่กองเนี้ยน่าจะไปไหว้พญานาคเกี้ยว ไหว้พญาเต่าเรือนกับพญานาคเกี้ยว แล้วจะ รวยมาก จะหาเงินได้เยอะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค่ะ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมาก มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต เนี่ยคือ10เหรียญ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีดวงตั้งครรภ์ คุณมีดวงตั้งครรภ์ คุณมีดวงที่จะได้เงินก้อนโต คุณมีดวงที่จะตั้งครรภ์ คุณควรจะทำบุญนะ ใบนี้คุณควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ตาม มีดวงที่จะ ตั้งครรภ์ มีดวงที่จะตั้งครรภ์ แล้วก็ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการฉีดยาด้วยนะ มีดวงที่จะได้ไปฉีดยา ไปฉีดวัคซีนนะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ เอกสาร คดีความ เอกสารเข้ามา นี่คืออโฟไดตี้ เทพีที่สวยงาม ด้วยความที่คุณน่ะมีเสน่ห์ สวยและมีเสน่ห์ ด้วยความที่คุณสวย คุณมีเสน่ห์เนี่ย สิ่งนี้จะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายเครื่องสำอาง ขายของสวยงาม จะประสบความสำเร็จ หากคุณยังเป็นนักเรียนอยู่นะ ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ไพ่ใบนี้แปลว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอุปถัมภ์ค่ะ คุณสามารถเอาตัวรอดได้ ด้วยความที่ว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาด ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ หากคุณยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ครูบาอาจารย์จะช่วยให้คุณเนี่ยได้คะแนนดี หากคุณยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ผลคะแนนการสอบของคุณจะออกมาดี เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้เดาข้อสอบถูกด้วย แล้วก็เป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ อาจารย์ที่สอนเมตตาด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง ทีนี้เอ๋จะดูสรุปให้คุณนะคะ ดูสรุปให้9เหรียญ เป็นรูปเทพธิดา ที่หน้าตาสวยมาก กำลังแบบ ไล่คาถาอาคมอ่ะ เป็นเทพธิดาที่กำลังไล่เวทมนต์ แล้วก็ พลังของลมเนี่ยก็ทำให้ผมทอง ผมบลอนด์ทองสวยงามฟูขึ้น คุณน่ะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เยอะนะ ด้วยกำลังภายในด้วยแบบ ด้วยพลัง ด้วยพลัง ด้วย เป็นเพราะดวงก็ด้วย เป็นเพราะดวงก็ได้ เป็นเพราะพลังบางอย่าง มืด8ด้าน มืด18ด้านอ่ะ คุณจะสามารถหาเงินได้เยอะ แต่มันมีปัญหาบางอย่าง มันก็มีปัญหาบางอย่างอ่ะที่คุณน่ะ มืด18ด้าน คุณสามารถหาเงินได้เยอะขึ้น แต่ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ มันเป็นปัญหาที่แก้ได้ยาก คุณรู้สึกมืด8ด้าน คุณมีดวงที่จะได้เงินจากทางไกล คุณมีดวงที่จะได้เงินจากคน มีดวงที่จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา เงินที่มาจากธุรกิจ เงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติอะ ธุรกิจส่งออกนำเข้า Import Export นำสินค้าจากเมืองไทยไปขายเมืองนอก หรืองานที่ต้องทำกับคนร่วมคนต่างชาติ งานที่ต้องทำร่วมกับคนต่างชาติจะประสบความสำเร็จ ดีมาก ในเดือนกรกฎาเนี่ยคุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ คุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ เพราะคุณได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้บริวารที่ดี มีคนอิจฉา มีคนอิจฉา มีคนคิดร้าย มีคนอิจฉา มีคนคิดร้าย คุณเป็นคนจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็คนที่คุณ เคยช่วยเหลือเขาในอดีต คนที่ มีบุญคุณ เขาจะกลับมาทดแทนบุญคุณ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คนที่คุณน่ะเคยช่วยเหลือเขาอ่ะ เขาจะกลับมาช่วยเหลือคุณในเดือนกรกฎา ด้วยความที่ว่าคุณน่ะช่วยเหลือคนไว้เยอะ คุณมีจิตเมตตา คุณช่วยเหลือคน สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา จะมีคนให้คุณ ยืมเงิน ในเดือนกรกฎาคมเนี้ย จะมีคนให้คุณน่ะยืมเงิน หรือ ถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐี สมมุตินะ คุณน่ะรวยมากเลย คุณเป็นเศรษฐี คุณรวยมาก ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ จะมีคนมาขอยืมเงินคุณค่ะ คุณมีความเป็นผู้นำในตัวสูงนะ คุณมีความเป็นผู้นำในตัวสูง มีคนที่ ต้องการที่จะมาเป็นลูกน้องคุณน่ะ คุณมีความเป็นผู้นำในตัวสูง จะมีหลายคนน่ะสนใจอยากจะมาทำงาน ติดตามรับใช้คุณนะ นี่คือเทพธิดาแห่งพงไพรที่มีสุนัขป่านะคะ มีทั้งม้า หมาป่า กระต่าย นะคะ วิ่งตาม มีหมูด้วย มีหมูป่า มีกระต่ายป่า มีหมาป่า หมูป่า กระต่ายป่า ม้าป่า คุณเป็นคนที่ อบอุ่น เป็นคนใจดี คุณจะได้ลูกน้องที่ดี คุณจะได้บริวารที่ดี คุณจะได้ลูกน้องที่ดี มาช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ใบสุดท้ายนะคะ ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนยึดบ้านยึดรถได้นะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้แบบเหมือนสูญเสียแบบ เรือไปอ่ะ อันนี้คือการสูญเสีย เหมือนกับว่า จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ เกี่ยวกับเรื่องโดนยึดรถได้นะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎจะมีปัญหาเกี่ยวกับโดนยึดรถค่ะ โดนยึดรถ จะหาเงินได้เยอะแต่มันก็ยังไม่พอเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นมันต้องใช้เงินที่เยอะกว่านั้นคุณอาจจะต้องใช้เงินเป็นแสนอาจจะต้องใช้เงินเป็นล้านในการแก้ปัญหาแต่คุณน่ะหาไม่ได้ขนาดนั้น ก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้นะคะเอ๋ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ